สวัสดีจ้า พบกับสาวสกลคนบ้านๆเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลสิพาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นมื้อนี้กะเฮาก็ใส่กุ้งเด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งสด แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกสดเด้อ มา มากินนำกันพี่น้อง เครื่องเคียงก็มีมักถั่ว ผักกระเฉดเด้อจ้ะ ผักกระเฉดนี่กะลวกเอา บ่บ่อยากกินสดนะ กินสดแล้วมัน อันผักน้ำเนาะ ก็เลยบ่ค่อยมักนะ ย้านมีพยาธิมีหยังก็เลยลวกเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ได้อันนี้มานำ เฮ็ดนางฟ้า เอามานึ่งแซ่บได้พี่น้องเอ้ย ใส่เกลือจักน้อย ใส่ผงชูรสจักน้อยเนาะ แล้วก็นี่ผักคอสผักคอสเนาะ มา มากินนำกันพี่น้องอืมหลายๆเด้อนี่อืมแซ่บแซ่บขึ้นฮอดบ้านเฮาเนาะ ใส่ปลาแดกตอน อันนี้มาอยู่กรุงเทพนางก็ได้ มาทำงาน ขึ้นฮอดบ้านกะจักสิเฮ็ดแนวใดกะหาแนวกินของบ้านๆเฮานี่ล่ะถูกปากพร้อมแล้วก็เซาขึ้นฮอดบ้านไปได้จักน้อยนะอืมอืมสั่งก็เป็นคนสกลนคร เรียนจบแล้วก็มาทำงานอยู่กรุงเทพ ไกลพ่อไกลแม่พี่น้องเอ๋ยสิได้เมือบ้านก็พู้นล่ะ ปีใหม่สงกรานต์จั่งสิได้เมือเทื่อนึง ครอบยากเวียกยากงาน ลาก็บ่ได้ หยุดก็บ่ได้ บ่ได้เงินไปฟังเด้อเฮ็ดนางฟ้าบ่ผิดหวานหวานลวกเอาสิหวานหวานเสียงเรือเด้อพี่น้องเสียงเรือ เรือนอยู่ข้างคลอง ติดคลองหลังสุดท้าย ก็สิมีเสียงเรือผ่านให้เป็นจังหวะจักหน่อยเด้อ พอดีม่วน อืม ลองวางก่อนเนาะ แล้วก็แนะนำตัวจักหน่อย เป็นคนสกล เป็นสาวสกลนคร อยู่อำเภอเมืองจ้ะ เกิดอยู่พู้น ใหญ่อยู่พู้น แล้วก็มาเรียนหนังสือให้กรุงเทพ บัดนี้เรียนจบแล้วก็ได้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ แล้วก็สะเลิกเก้อเกยบ่ได้เมือบ้าน อยากอยู่เดะ อยากเมืออยู่ อยู่ไสกะบ่คักเฮาอยู่บ้านเฮาดอก เดี๋ยวรวยซะก่อน ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ มื้ออื่นเด้อ ความหวังอะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนี่ละพี่น้องนะ คันถือแล้วก็สิเซาเฮ็ดงาน สิเซาเฮ็ดเวียก พู้นล่ะ ไปใช้เงินอยู่สกลบ้านเราพู้นล่ะ ไผเป็นคนสกลกะ คันรู้จักคันเคยเห็นหน้าก็คอมเมนต์มาได้เด้อ มาเว้ามาคุยนำเดียว ข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย ข้าวเที่ยง บ่ายสามครึ่งล่ะ มาก็ได้กินข้าว ยากเวียก เรื่องงานการสั่งหลายหลาย พี่น้องเอ้ย อือฮึ ข้าวเดียวเนาะเบิดล่ะ เว้าไปคุยไปโลด หันมาข้าวเดียวเอาเบิดล่ะ อย่าฟ้าวอยากไล่เด้อเสียงเรือ เป็นเรือสัญจรนะ ส่งคนส่งของนี่ล่ะ เปิดมันบ่ติด ไปทางเรือเนี่ย บางทีกลางค่ำกลางคืน ตีหนึ่งตีสองก็มีนะเสียงเรือ ฉันก็งงเอ้า สุเจ้าไปสิได้อีกวะ แต่ก็บ่เคยไปถามเขาเด้ นอนล่ะอยู่ในห้องล่ะ ได้ยินแต่เสียงคิดว่าผู้เดียวดอกวะ อืมกุ้ง เด้งๆเลย สดขนาด ลมเย็นนะมื้อนี้ ฝนสิตก แต่บ้านเฮาก็ตอนนี้ก็ยามนา เพิ่นกำลังดำนา บ้านเฮาค่ะ ยามฝนเนาะ เขาก็ดำนายามฝนแหละ อยู่กรุงเทพก็สิ ครึมๆจักหน่อย โอ้ยเผ็ด ว่าเฮาเขาเฮ็ดนา ฉันก็อยู่ในเมืองได้เธอเอ้ย ฉันก็บ่เคยเฮ็ดนาดอก ตอนน้อยๆค่ะ ไปแล่นเล่นขี้ตมนำเขา ม่วน หากเฮ็ดหาเฮ็ดบ่เป็น อยู่ในเมืองเธอเอ้ยพ่อแม่พามาอยู่ในเมือง แต่ว่า พี่น้องเขาค่ะ พี่น้องของพ่อแม่ฉันค่ะเขาก็ อยู่ต่างอำเภอหั้นแหละเขาก็เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่า เขามีลูกแล้วเขาก็ เขามาทำมาหากินในเมืองหั้นนะ ฉันก็ฉันก็เลยใหญ่ในเมือง สังก็เลยบ่เคยเฮ็ดนา แต่ว่าเคยสัมผัสบรรยากาศ ทั้งยามดำทั้งยามเกี่ยว โอ้ยคักเดะ เขาเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆเขาก็สิแนวนี้ล่ะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เดะพี่น้อง ยามเมื่อยๆเนาะ เทเป็นถาดอันนี้ล่ะ มีหลายเท่าใดก็เบิด แซ่บเขาว่า ม่วนพร้อม กินน้ำกันเด้อ เผ็ด หมดแล้ว เผ็ดหน่อยโพด เหลือแต่มะเขือ หิวข้าว เอาละพี่น้องเอ้ย เบื้องต้นคุยกันส่ำนี้ก่อนเนาะ ยังสิได้มาเจอเดียวตลอดบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสกลเด้อจ้ะ สาวสกลคนบ้านๆกะ บ่มีหยังดอก อันใดแนวบ้านๆเฮาอันใดของกินแซ่บๆไปเที่ยวหม้องใดคือบ้านๆคิดฮอดบ้าน สาวสกลสินำมามาเสนอ เฮ้ยเผ็ดเนาะ จั่งใดกะ มาติชมนำกันได้ เด้อ เผ็ดมื้อใหม่จั่งมากินนำกันใหม่เด้อ งวดหน้าสิพากินหยังเดี๋ยวสิมาเบิ่งนำกัน สวัสดีค่ะ